ส้มตำปลาร้านัวๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปตำกันเลยจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายวันนี้จะพามาตำส้มตำปลาร้านะคะ พริกค่ะ มะนาวกระเทียมค่ะ มะเขือเทศค่ะ ถั่วฝักยาว มะละกอสับไว้แล้วนะคะกรอบกรอบ มะเขือ1ลูกค่ะ มาตำกันเลยจ้ะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ขาดไม่ได้ เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา ตำง่ายๆสไตล์เราเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะ ขออนุญาตวางนะคะ ใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ มะเขือเปราะ ตามด้วยมะนาว1ลูกค่ะ แล้วก็ตำให้พอ ยุบๆนะคะ แล้วก็มาใส่ ปรุงรสด้วย น้ำตาลทราย ใส่นิดเดียวพอนะคะน้ำตาลทรายนะ เพราะว่าไม่ชอบหวานเท่าไหร่นะ ผงนัวใส่ตามใจชอบนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แค่นี้พอเดี๋ยวมันเค็ม น้ำปลา โอเค เดี๋ยวเค็มแล้วมันแก้ไม่ได้เนาะ แล้วเราก็เอาเส้นมะละกอลงไป ที่เราสับเอาไว้แล้วนะคะ <laughs> แล้วก็มา ตำอีกรอบค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ว้าว น่าทานสุดๆ ไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่จานกันนะคะ โอ้โห ไปขออภัยค่ะ มือโดนกล้อง เสร็จแล้วนะคะ มาเด้อพี่น้องป้องปาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า